เมื่อวานนี้ผมแจ้งข่าวกับนักลงทุนไปครับว่าทองคำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ gap อยู่แต่ว่าจะ gap ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสุดท้ายก็ gap ลงมาจริงๆแหละแท่งเทียนเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะแต่ระยะทางเป็นหมื่นจุดเหมือนกันครับแล้วนี่ก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนี้นะฮะกับพอร์ตเทรดยาวผมแล้ว Copy Trade เป็นยังไงบ้างคุณครับเดี๋ยวเราไปดู Copy Trade ก่อนนะสรุปเดี๋ยวผมทำบันทึกแป๊บหนึ่งนะครับเราต้องมีการจดบันทึกในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะว่าสถานะเป็นอะไรอย่างไรกันบ้างบันทึกการลงทุนเดี๋ยวผมทำการบันทึกก่อน บันทึกการลงทุนนี่จดบันทึกเป็น memo กับนักลงทุนทุกวันวันไหนกำไรก็ดีฮะเดือนที่แล้วยังกำไรอยู่เลยแต่ยังไม่ได้ถอนนะ <laughs> นะครับทองเจอกระชากซะก่อนมาจนถึงตอนนี้เนี่ยกลับไปติดลบแล้วเดือนนี้ Copy Trade กลับมาทรงตัวไม่เสมอตัวนะนักลงทุนนะ ต้องบอกว่า แตกนะเอ้ยไม่แตกสิครับแต่ว่ากำไรในเดือนมกราคมตัว Copy Trade เนี่ยที่ Master หามาให้ทั้งเดือนนักลงทุนเชื่อไหมครับว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ทำ Master ผมแตกไปหลายคนเลยและนั่นหมายความว่าตัวกำไรเดือนมกราคมผมหมดเลยครับ แต่โชคดีหน่อยที่ว่าพอกำไรเสร็จปุ๊บนะผมถอนเงินทุนออกถอนออกถอนออกถอนออกจนมันได้แบบเงินทุนกลับมาทั้งหมดแล้วแล้วก็เหลือแต่กำไรรันเอาไว้แต่น่าเสียดายเหมือนกันครับว่าไม่เหลือกำไรเลยในเดือนมกราคมแตก master สิ้นชีพไปประมาณ 3-4 คนได้เหลืออยู่ประมาณ5คน ที่ยังแคล้วคลาดปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ส่วนใหญ่ก็ไม่เทรดด้วยแต่เขาเป็นคนที่รู้นะเขารู้ว่าช่วงนี้ตลาดมันเริ่มมีความเสี่ยงแล้วเงินทุนของเขาเนี่ยมันเป็นบัญชีแบบดอลลาร์มันเทรดทองคำช่วงนี้ไม่ได้เขาก็เลยทักมาคุยกับผมว่าช่วงนี้พี่คงจะเข้าออเดอร์ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเข้าแท่งนึงเกิดพลาดนิดเดียวเนี่ยมันสร้างความเสียหายได้มหาศาลจริงๆตัวนี้ผมก็เข้าใจกับ master อยู่นะครับ เดือนสรุปยอดเดือนมกราคมขออนุญาตบันทึกก่อนสรุปยอด เดือนมกราคม กำไรจากการติดตาม Copy Trade เป็นศูนย์ เดี๋ยวนะครับ เนื่องจาก Master ขาดทุนในช่วง ปลายเดือน เรียบร้อย โอเคจบบันทึกเอาไว้ก่อน ทีนี้ส่วนพอร์ต EA DCA ผมกำไรรวมทั้ง3พอร์ต ปัจจุบันไม่กำไรละ <laughs> นะครับ ปัจจุบัน กลับมาติดลบ อยู่ที่ ขอดูกันนะเมื่อเช้านี้เจ้าตัวนี้มัน 8,000 ใช่ไหม 8,000 8,000 กับอีก 6,000 คูณ 2 ใช่ 20,000 อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยโอเคครับ ลบอยู่ที่ โดยประมาณ ซึ่ง เป็นการติดลบแล้ว 1 ใน 3 ของเงินต้น รวมกำไร และยังไม่มีแนวคิดตัด ขาดทุนในพอร์ต ถือยาวเนื่องจาก มองว่าพื้นฐาน ยังไม่เปลี่ยน โอเค บันทึกเรียบร้อย ตอนนี้เป็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ โอเค ไปครับนักทุนเดี๋ยวไปรอลุ้นกันต่อนะครับแล้วก็